ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมา วันจันทร์ที่ 28 สิงหาคม 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 826480 ล่าง 64 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานนำเพิ่น เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยกันเอาไว้ครับพี่น้อง พี่น้องจะบ่ได้พลาดนะครับเนาะ คลิปตัวเลขแนวทางเด็ดๆ ครับ ที่บ่าวแหลมได้นำมาลงให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน ครับ สำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามนะครับเนาะ เบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้มครับผม ครับ ก่อนอื่นไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาของพ่อแต้มในงวดที่ผ่านมากันก่อนครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อแต้มนะครับเนาะ ไปเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งครับผม ครับ เลขวิ่งของพ่อแต้มก็ให้มาที่ 8 กับ 9 ครับผม เด่น 8 รอง 9 ครับ สำหรับเลขวิ่งกะเข้าเต็มๆ กันเนาะพี่น้อง ครับผม ครับ เลขวิ่งครับผม เลขวิ่ง 8 นะครับเนาะ เลขออก 80 บนครับพี่น้อง 480 นะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผมเลขจับคู่ของพ่อแต้มในงวดนี้ก็หลุดไปครับพี่น้อง เพราะว่าครับผม ครับ 8 กับ 0 มานำกันเนาะครับเนาะ ครับ จับบ่ได้ เวลาจับจะต้องจับประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับ ก็จะมีบางสูตรครับผมที่ ครับ จริงๆ ของสูตรพ่อแต้มเข้าบนล่างกันเลยครับ สำหรับสูตรที่เลือกมาให้พี่น้อง FC ก็หลุดไปเนาะครับเนาะ งวดนี้อย่าลืมติดตามเนาะครับเนาะ เบิ่งผลงานของพ่อแต้มครับผมว่าในงวดที่จะถึงกันพ่อแต้มให้ตัวเลขแนวทางตัวใดกันมา เห็นว่าพ่อแต้มครับผมจัดเด็ดๆ ให้พี่น้อง FC กันครับผม เด็ดบ่เด็ดจังใดมารับชมติดตามเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้มาเพียงหกหางครับพี่น้องครับ สุดยอดอีหลีครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง ครับ ขออนุญาตนะครับเนาะ ปรับมุมกล้องนิดนึงครับผม ครับ พี่น้องจะได้เห็นชัดเจนกัน ครับ ต้องขอประทานอภัยพี่น้องนะครับเนาะ ที่กำลังรับชมเบิ่งอยู่ เพิ่นสิลายตากัน ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงนะพี่น้อง ครับ วันพุธ วันพุธที่ 30 สิงหาคม 2566 ลาวพัฒนา ครับสำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อแต้ม ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด ครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะพ่อแต้มให้มาที่ 6 กับ 7 ครับผม ครับสำหรับเลขวิ่งนะพี่น้องครับ สายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดครับผมครับสำหรับเลขวิ่งพ่อแต้มก็ได้เด่นให้ที่เด่น 7 รอง 6 ครับผม ครับมาเบิ่งในส่วนของครับผม ตัวจับนะพี่น้องเนาะหรือว่าครับผมเลขติดบนล่างครับ 5 6 7 8 9 0 ครับ มาเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลขจับคู่ครับผมครับเห็นว่าครับให้มาเน้นๆกันเลยครับผมเพียง6หางเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า6คู่ครับ คู่แรกครับผม 78 79 70 68 ขอประทานอภัยด้วยพี่น้อง 69 60 ครับผม กลับมาเบิ่งนะครับเนาะว่าครับผมตัวเลขพ่อแต้มจะเด่นให้มีตัวใดกันบ้าง ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของพ่อแต้มครับผม ครับ สำหรับตัวเด่นๆ ตัวเน้นๆ ครับ พ่อแต้มก็ได้เด่นได้เน้นมาให้พี่น้องกันแล้ว กลับมาเบิ่งกันเลยครับผม ครับ สำหรับตัวเน้นของพ่อแต้มก็จะมีครับผม ครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งครับ สำหรับตัวเลขที่ติด 7 นะครับเนาะ ก็จะมี 78 79 70 นี่คือตัวเด่นครับผม นี่คือตัวเด่นครับ แต่ว่าพ่อแต้มเน้นมาให้เพียงสองหางเนาะครับเนาะ เด่นๆ ครับผม เน้นๆ เลยครับผม ก็คือ 70 79 ครับ สำหรับตัวเลขนะครับเนาะ ก็เอามาฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เห็นตัวเลขแนวทางกันแล้วครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปวิดีโอที่ถ่ายทำขึ้นมาครับ บ่สนับสนุนให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเล่นการพนันครับ ขอให้พี่น้องครับผมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับผม ครับ สำหรับตัวเลขกะเป็นเพียงแนวทางครับผม ครับ ขอให้พี่น้องครับอธิบายให้ลูกหลานฟังนะครับเนาะว่าครับ เบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางครับ เพื่อความเพลิดเพลินครับผม ครับ เอาไว้เสี่ยงทายกันเบิ่งนะครับเนาะว่า ครับ ในวันพุธครับผมที่ 30 สิงหาคม 2566 เลขลาวพัฒนาครับผม ครับ สำหรับสูตรนักคิดนักเขียนนักคำนวณเพิ่นจะแม่นหรือบ่แม่นครับ ก็รอเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่าครับผม สำหรับพ่อแต้มในงวดนี้ครับ พ่อแต้มจะให้มาครับผม ตัวเลขจะเข้าปังๆ กันหรือเปล่า พี่น้องอย่าลืมแคปหน้าจอแล้วเอาไปเทียบเคียงนะครับเนาะ กับอีกหลายๆ สำนักครับผมที่บ่าวแหลมได้ลงให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกันครับผม บ่ว่าจะเป็นตัวเลขจับคู่ครับ บ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งครับ ถ้าบ่เอามาเทียบเคียงกันครับ หาเลขวิ่ง หาเลขจับคู่เด็ดๆ กัน เฮาก็จะบ่รู้เนาะครับเนาะ ครับ ความพลาดก็จะเกิดขึ้นได้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าอย่าลืมครับผม พี่น้องเคยติดตามสำนักใดครับผม ที่พี่น้องมีโชคมีดวงนำเพิ่นครับ กะอย่าลืมเอาสำนักนั้นมาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินเนาะครับเนาะ ครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปเลขลาวพัฒนาครับผมของพ่อแต้ม สำหรับพี่น้อง FC ที่ต้องการเข้ากลุ่มเนาะครับเนาะ ฮานอยครับผม ครับ หวยลาวพัฒนาครับ กับบ่าวแหลมพารวยกันเด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามาครับผม ครับ สำหรับ ID ไลน์ของบ่าวแหลม 098 991 8208 ครับผม ครับ ขออนุญาตทวนอีกรอบ 098 991 8208 ครับ ครับ ขอให้พี่น้องครับผม โชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนครับผม ในวันพุธที่ 30 สิงหาคม 2566 กับเลขลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม